มีลักษณะที่ดีดดิ้นค่ะมานี่ลูกมา
Hyper นิดนึง
come on ค่ะ
แปลกสถานที่แปลกสถานที่
ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด สวัสดี สวัสดีจ้า เลิศเป็นเด็กมีสัมมาคารวะ
สัมมานะคะ
นิดหนึ่ง
หุ่นน้องปีกไฟนี่ใกล้เคียงเจตักด้วยนะคะเป็นแม่ลูกกันคลอดมา
โอ อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงลูก แต่จับพุงอีก
ห้ามจับพุงตัวเองลูก
โอเคขอสัมภาษณ์น้องปีกไฟนิดนึงดีกว่า
พูดได้ด้วยเหรอคะ
พูดได้ไหมคะ
พูดได้ไหมคะ ตกลงเธอพูดได้หรือไม่ได้คะลูก
เป็นปีกไฟใบ้หรือเปล่าลูก
<laughs>
ได้พูดได้
พูดได้เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ไปละสวัสดีค่ะ
เป็นผู้หญิงแต่ใส่กางเกง
นะถามนิดนึงเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงคะตุ๊กตุ่นตัวนี้บอกคนดูบอกคนดู
สวัสดีค่ะ ปีกไฟเป็นมาสคอตประจำงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 65 ในปีนี้ค่ะ
ชื่อน้องปีกไฟ เป็นมาสคอตน่ารักมากๆเลยถามน้องปีกไฟว่า งานฟุตบอลประเพณี ถามน้องปีกไฟว่างานฟุตบอลประเพณีเนี่ยน้องปีกไฟไปหรือเปล่า
ไปหรือเปล่าไปหรือเปล่า
โอ้เรื่องนี้แน่นอนสิคะปีกไฟไปแน่ๆ
ไปแน่ๆ
ไปสนุกกับพวกเราบนสแตนหรือเปล่าน้องปีกไฟ
ชัวร์ของอย่างนี้ปีกไฟไม่พลาดแน่ๆค่ะ
แน่นอนนะวันนั้นต้องเห็นน้องปีกไฟนะ
เห็นแน่นอนค่ะ
โอเคเลยทีนี้ถามน้องปีกไฟนิดนึงอย่าหันหน้ามาเยอะกลัวลูก <laughs> กลัวนะคะ โอเคนะคะ กลัวสัตว์ประหลาดนะคะ <laughs> ไม่ใช่ ดิฉันน่ากลัวกว่าโอเคนะคะถามน้องปีกไฟว่าวันงานบอลใช่ไหมจัดวันที่31ทีนี้เนี่ยมันปลายเดือนแล้วคุณน้อง
เออ
พวกพี่ๆเนี่ยอยู่รังสิตเข้าใจอารมณ์นักศึกษาปลายเดือน
ใช่ ใช่
ไม่มีตังค์
เงินหมด
เงินหมดค่ารถเกลี้ยง
ค่ะ
หนูพอจะมีวิธีแบบให้พี่ไปแบบสนามบอลขึ้นสแตนได้ไหมแบบฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
มีไหม
เรื่องอย่างนี้แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าปีกไฟอ่ะได้ข่าวจากเพื่อนๆของปีกไฟว่าเขาจะมีการรวมพลกันที่โรงอาหารกลางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รถคาราวานค่ะ ปีกไฟได้ข่าวว่าจริงๆเป็นรถแอร์ด้วยคันเบ้อเร่อเลย
อ๋อ ฟรีใช่ไหมคะลูก
ฟรีค่ะ
ที่โรงอาหารกลางนะคะ
โอ้ ค่ะตั้งแต่กี่โมงน้องปีกไฟเจอกันกี่โมงดีเอ่ย
อ๋อตั้งแต่9:30เลยค่ะเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนๆอย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
9:30ตอนเช้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฟรีนะคะ
ถึง
ฟรีค่ะ
รถแอร์นะคะ
รถแอร์ค่ะ
ไม่มีชิงฉับทัวร์นะคะ
ไม่มีค่ะแน่นอน
แน่นอนนะคะ
ไปสัญญาค่ะ
สัญญานะคะถ้าผิดสัญญาเอาไงดีคะคุณน้อง หัวระเบิดหัวทิ้งเอาไหมคะ <laughs> ดูรุนแรงดูรุนแรง
ดูรุนแรงนะคะ
นะคะน้องปีกไฟ confirm แล้วนะคะเรา
มีตั้งแต่9 โมงถึงกี่โมงคะน้องปีกไฟ
มีตั้งแต่9 โมงถึงประมาณเที่ยง
อ๋อแต่ความจริงเที่ยงครึ่งเราสมควรที่จะอยู่แถวอยู่ที่โน่นแล้ว
อ๋อ อยู่ที่นู่นแล้วนะเพราะว่าถ้าเที่ยงครึ่งเนี่ยประตูเปิดเที่ยงครึ่ง10 วิสแตนต้องเต็มแล้ว
ใช่ แสดงแตนเต็มจะไม่มีที่นั่งแล้วถ้าไปเลท
จะไม่มีที่นั่งแล้วถ้าไปเลทนะคะ
ใช่ นะคะ
รีบๆมากันจะได้ไปสนุกด้วยกันที่งานบอลเร็วๆไงคะ
ใช่ค่ะน่ารักเนอะน้องปีกไฟนี่ทีนี้สุดท้ายแล้วขอให้พี่อิงฝากอะไรกับน้องๆกับชาวธรรมศาสตร์ดีกว่าเนอะนะชวนกันไป
อืม
ก็
เยอะๆ
ค่ะสำหรับที่ทุกคนยังไม่เต็มอิ่มกับอีเวนต์ในวันนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญชาวท่าพระจันทร์หรือว่าน้องๆรังสิตที่มาในวันนี้นะคะ ในวันพุธที่ 28 มกรานี้นะคะ ทางชุมนุมเชียร์ของเราก็จะมีการจัดงานซ้อมเชียร์ใหญ่ ก็คือเป็นการเตรียมพร้อมก่อนงานฟุตบอลประเพณีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
งานเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะคะ ที่ยิมเนเซียม 2 ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ไปไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็พบกันวันที่ 31 มกราคม ประตู 5 สนามศุภชลาศัยตั้งแต่เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
อ๋อค่ะก็ยังมีงานซ้อมเชียร์ใหญ่ที่รังสิตอีกที
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะวันที่ 28 ค่ะ
วันพุธหน้าเนาะที่ยิม5ใช่ไหมคะ
25 ค่ะ
เวลากี่โมงนะคะ
นะ
ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป
6 โมงเย็น มีคอนเสิร์ตมีมากมายหลายสิ่งใช่
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
ไหมคะสนุกแน่นอนโอเคเราจะให้พี่อิงกับน้องปีกไฟไปพักก่อนนะคะ
อ่า โอเคค่ะ
โอเค
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่อิงกับน้องบิ๊กไฟด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
พี่เลี้ยงพาน้องปีกไฟไปด้วยค่ะเดี๋ยวตกค่ะ โอเค
โอเคค่ะ
น่ารักมาก มีมาส
เป็นมนุษย์พูดได้นะคะ
คอต นะ มีมาสคอต